สวัสดีครับคุณครู สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมครูวิทย์ Brain Balancing นะฮะ วันนี้เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเนื้อหาเนื้อหาของหนังสือเล่มเจ็ดนะนะครับ อยู่ในหน้าที่สี่นะครับ อ่ะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ อธิบายคร่าวๆนะครับ ในหนังสือเล่มสี่นะครับ สิ่งที่ต้องทำมีไม่กี่อย่างนะนะครับ ด้านบนเขาบอกว่าให้ทำซ้ำๆกันนะครับ โน้ตเอาไว้เลยนะครับ นี่ผมโน้ตเอาไว้แล้วนะครับซ้ำทำซ้ำกล่องละสิบครั้งนะครับ ทุกกล่องนะ ซ้ำกล่องละสิบครั้งทำยังไงอ่ะมาดูจับดินสอจับลูกคิดนะตัวตรงเซตศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ดหนึ่งสองเก้าสิบนะครับอ่ะมาเจ็ดหนึ่งสองบวกเก้าสิบไม่ได้ แบบนี้ เจ็ดหนึ่งสองบวกเก้าสิบไม่ได้ เจ็ดหนึ่งสองบวกเก้าสิบไม่ได้ เห็นไหมทำให้ครบสิบครั้งนะหกสองสามเก้าหนึ่งหกสองสามบวกเก้าสิบเอ็ด ได้ไหม อ่ะข้อต่อไปหกสี่สองเก้าหกนะครับหกสี่สองบวกเก้าสิบหกบวกเก้าสิบไม่ได้ แล้วก็บวกหกแบบนี้นะครับหก สี่สองบวกเก้าสิบหกนะครับทำให้ครบสิบครั้งนะครับ เพื่อสร้างความแม่นยำในเรื่องของสูตร แล้วก็สร้างทักษะในการบวกลบเลขสองหลักให้เด็กนะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับโทษทีเมื่อกี้ผมเขียนไปแล้วนะครับ ทั้งหมดห้าข้อนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเขียนซ้ำนะนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะทำทั้งหมดนะครับสิบห้าข้อ แต่ผมจะทำข้อละหนึ่งครั้ง ส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทุกท่านไปทำกันเอาเองนะนะครับเอามาข้อที่หนึ่งมาพร้อมนะครับเจ็ดสิบแปด บวกแปดสิบบวกแปดสิบไม่ได้ลบสองบวกสิบนะครับ แล้วก็บวกยี่สิบแปดบวกยี่สิบได้ บวกแปดได้ไหมไม่ได้ทำไงครับลบสองบวกสิบต่อไปลบยี่สิบห้าลบยี่สิบลบห้าได้ไหมได้คำตอบเป็นหกหนึ่งหกนะครับหกหนึ่งหก ต่อไปข้อที่สอง แปดสิบเจ็ดยี่สิบเอ็ด หกสอง สองสาม อ่ามาแปดสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบไม่ได้ครับลบแปดบวกสิบบวกหนึ่งได้ ต่อไปบวกหกสิบสองบวกหกสิบได้บวกสองไม่ได้ทำไงลบแปดบวกสิบ บวกอีกยี่สิบสามครับบวกยี่สิบได้บวกสามได้ไหมได้ใช้คำตอบเป็น หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสามอ่ะมา ต่อไปข้อที่สามครับเก้าสอง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองหกอ่ะมาเก้าสอง หนึ่งเจ็ดบวกหนึ่งไม่ได้ลบเก้าบวกสิบบวกเจ็ดได้ไหมได้ต่อไปโจทย์บอกว่าบวกอีกเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะบวกเจ็ดสิบ บวกอีกบวกอีกหนึ่งได้ไหมครับไม่ได้ลบเก้าบวกสิบ แล้วก็ บวกอีกยี่สิบหกอ่ะบวกยี่สิบไม่ได้ลบแปดบวกสิบแล้วก็บวกหกคำตอบเป็นสองศูนย์หก สองศูนย์หก ต่อมาข้อที่สี่ครับสี่สิบห้า ห้าสองลบแปด หกสองสามเอามาสี่สิบห้า ห้าสิบสอง ลบแปดสิบหก บวกยี่สิบสามนะครับเซตสามสิบสี่ ต่อไปข้อที่ห้า เก้าสิบแปด เจ็ดสิบลบห้าหกสองหกอ่ะมาเก้าสิบแปด บวกเจ็ดสิบทำไงลบสามบวกสิบ ต่อไปลบห้าสิบหกลบห้าสิบลบหกได้เลยบวกอีกยี่สิบหกแบบนี้นะครับคำตอบเป็นเท่าไหร่หนึ่งสามแปด ต่อมาข้อที่หกครับแปดสิบหก สองห้าสามสองลบหกสองอ่ะมาแปดสิบหก ยี่สิบห้า ลบห้าบวกสิบนะนะครับบวกอีกสามสิบสองอ่ะบวกสามสิบบวกสองได้เลย ลบหกสิบสองข้อนี้มีฐานผสมด้วยนะครับลบสิบบวกห้าลบหนึ่ง แล้วก็ลบอีกสองคำตอบเป็นแปดสิบเอ็ด ต่อไปข้อที่เจ็ดครับห้าสิบเอ็ด บวกห้าสิบสามบวกห้าไม่ได้แล้วลบห้าบวกสิบแล้วก็บวกสามได้ ลบสิบสองลบสิบได้ไหม ไม่ได้นะครับลบสิบบวกเก้า แล้วก็ลบสองที่หลักหน่วยได้นะครับต่อไป บวกอีกยี่สิบห้านะครับสองคู่แปดอ่ะลบแปดบวกสิบแล้วก็บวกห้าได้ไหมหลักหน่วยได้คำตอบเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ด ต่อไปข้อที่แปดครับเก้าสิบแปดลบห้าสิบสาม หกสองห้าสองนะอ่ะมาเก้าสิบแปดก่อน ลบห้าสิบสาม บวกหกสิบสองบวกหกสิบได้ไหมครับไม่ได้หกคูณสี่ลบสี่บวกสิบบวกสองได้ไหมได้บวกห้าสิบสองบวกห้าสิบได้ไหมได้บวกอีกสองได้ไหมได้คำตอบเป็นหนึ่งห้าเก้า ต่อไปครับข้อที่เก้านะเอามาสี่สิบแปด บวกห้าเอาเท่าที่บวกหกสิบเอ็ดบวกหกสิบไม่ได้ทำไงลบสี่บวกสิบ บวกหนึ่งได้บวกเจ็ดสิบหกอ่ะบวกเจ็ดสิบได้บวกหกบวกหกได้ไหมครับไม่ได้อ่ะลบสี่บวกสิบ แล้วก็บวกอีกสิบสองบวกสิบบวกสองคำตอบเป็นหนึ่งเก้าเจ็ด ต่อไปข้อที่สิบครับเจ็ดสิบแปดลบสิบเจ็ด บวกยี่สิบเจ็ดลบห้าสิบสอง สามสิบหก ต่อไปครับสามสิบหกบวกสิบสามลบยี่สิบห้าบวกสิบห้าเซตสามสิบเก้า ง่ายนะฮะข้อนี้ต่อไปครับข้อสิบสอง สี่สิบห้าบวกเก้าสิบได้ไหมไม่ได้ลบหนึ่งบวกสิบ ต่อไปบวกหกสิบเอ็ดอ่ะบวกหกสิบได้บวกหนึ่งได้ไหมครับได้ลบสามสิบหกอ่ะลบสามสิบได้ลบหกก็ได้คำตอบเป็นหนึ่งหกศูนย์ ต่อไปครับข้อที่สิบสามนะอ่ะมา เจ็ดสิบแปด ลบสิบเจ็ด บวกเท่าไหร่สามสิบสามลบ เจ็ดสิบสองเซตยี่สิบสองครับ ต่อไป สี่สิบแปดลบสามสิบห้านะครับบวกเท่าไหร่แปดสิบห้าลบหกสิบสองตรงนี้ง่ายมากนะครับตอบสามสิบหก ต่อไปครับ แปดสิบหก บวก ยี่สิบ ไม่ได้อ่าลบแปดบวกสิบ บวกห้าไม่ได้ลบห้าบวกสิบ บวกยี่สิบสามอ่ะบวกยี่สิบบวกสามได้ลบเจ็ดสิบสองข้อนี้มีฐานผสมนะลบสิบบวกห้าลบสองแล้วก็ บวกอีกสองอ่ะลบสองนะครับใช้คำตอบเป็นหกสิบสองอ่ะใส่คำตอบได้เลยนะครับ ต่อมานะครับด้านล่างนะครับเขาบอกว่าครูผู้สอนบอกโจทย์นักเรียนใช้ลูกคิดโจทย์คุณครูอาจจะเอาโจทย์จากในส่วนไหนก็ได้นะครับหรือจะเอาโจทย์ตรงนี้ไปบอกก็ได้นะครับถ้าไม่ถ้าถ้านักเรียนทำได้นะนะครับ ส่วนด้านล่างก็ครูผู้สอนบอกโจทย์นักเรียนใช้จินตนาการนะครับก็แบบที่เราเคยทำมานะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ